หน้าตาของวิทยุเดิมๆนะครับที่ใช้มาหลายปีมากๆแล้วไม่มีลูกเล่น เปลี่ยนเป็นจอ Android ของ Toyota Yaris ปี 2015 ครับ ปลั๊กตรงรุ่นแบบไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ ประกันศูนย์อยู่ครบครับ เปลี่ยนให้กลายเป็นจอขนาด 10 นิ้วใหญ่เต็มตาแบบนี้เลยนะครับ หน้ากากตรงรุ่นไม่บดบังแอร์ครับ ระบบเดิมๆอย่าง control พวงมาลัยนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ เปลี่ยนจอ Android มาแล้วนะครับ เล่นง่ายเหมือนบนโทรศัพท์ได้เลย เพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตเราสามารถดูหนังฟังเพลงแผนที่ได้เลยครับนำทางแบบนี้นะครับ อุ่นใจมากกว่าไปไหนก็ไม่หลงครับ หาร้านค้าร้านคาเฟ่หรือร้านอาหารได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ หนังฟังเพลงก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ สามารถเลือกได้อิสระบนแอปต่างๆ แบบนี้ได้เลยครับมากๆกับสายเดินทางไกลครับ แบ่ง 2 หน้าจอแบบนี้ครับ คนละครึ่งนะครับ ระหว่างแผนที่กับการดูหนังฟังเพลงไปด้วยกันครับทำให้ทริปหรือการเดินทางสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับลำโพงเดิมๆของคู่ตัวนะครับ สามารถเสียงดีได้ 30-50%เลย เพียงแค่เราปรับความถี่เท่านั้นเองครับ เลือกใช้เป็นตัวอย่าง AHD คมชัดพิเศษให้รายละเอียดที่ดีถอยได้มั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ตำแหน่งของกล้องท้ายนะครับ อยู่บนฝาท้ายแบบนี้เลยนะครับ เข้ารูปเล็กกระทัดรัดอีกด้วยครับ ใครสนใจจอ Android แบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์ได้เลยครับ มีหลายรุ่นหลายเกรดให้เลือกนะครับ